เรามาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 เลยนะคะ จะเกี่ยวกับจำนวนจริงนะคะ เป็นแพท 1 มีนาคม 2556 ข้อที่ 36 นะคะ เขากำหนดให้ a และ b เป็นจำนวนเต็ม ซึ่งสอดคล้องกับสมการ 2 สมการนี้นะคะ โดยหนูจะให้สมการนี้ เป็นสมการที่ 1 สมการนี้ เป็นสมการที่ 2 เขาบอกว่าจงหาค่าที่มากที่สุดของ a ยกกำลัง 4 บวก b ยกกำลัง 4 ค่ะ ก่อนอื่นเราต้องพิจารณาสองสมการนี้ก่อนนะคะว่า อันไหนที่จะสมควรที่จะพิจารณา หนูพิจารณาสมการที่ 2 ก่อนเลยค่ะ เพราะว่ารูปแบบมันดูง่าย สมการที่ 2 นะคะก็คือ a คูณกับวงเล็บเปิด a บวก b บวก 3 เท่ากับ 0 จะเห็นว่า a จะเท่ากับ 0 หรือ a บวก b บวก 3 เท่ากับ 0 เราจะจัดให้เป็นรูป a เท่ากับเลยค่ะ เพราะว่าเราจะต้องเอา a เนี่ยค่ะแทนในสมการที่ 1 แล้วก็หา b นะคะ เราถึงจะหาค่าที่มากที่สุดของ a ยกกำลัง 4 บวก b ยกกำลัง 4 ได้ค่ะ ก็จะแบ่งเป็น 2 กรณีนะคะ อันนี้กรณีที่ 1 อันนี้กรณีที่ 2 กรณีที่ 1 นะคะ a เท่ากับ 0 เอาไปแทนในสมการที่ 1 นะคะ ก็จะได้ 2b ลบ a ของเราก็คือ 0 เท่ากับ a ก็คือ 0 บวก b บวก 1 วงเล็บ 2 ลบ b ค่ะ กระจาย 2 เข้าไปเลยค่ะ เป็น 2b ลบ 0 เท่ากับ 0 นี่ไม่ต้องเขียนก็ได้ค่ะ เพราะว่าเมื่อจำนวนใดๆลบ 0 ก็จะได้จำนวนนั้นถูกไหมคะ ตรงนี้ก็จะได้ b บวก 1 คูณกับ 2 ลบ b กระจาย b เข้าไปเลยค่ะ แจกแจง b เข้าไป จะได้ 2b ลบ b ยกกำลังสอง กระจาย 1 เข้าไปค่ะ จะได้ บวก 2 ลบ b เราจะลบ 2b เข้าไปทั้งสองข้างของสมการนะคะ เพื่อให้ข้างใดข้างหนึ่งเป็น 0 ตัวนี้ก็จะได้เท่ากับ 0 0 ก็จะเท่ากับ อันนี้กับอันนี้ ลบกัน ตัดกันหรือลบกันเหลือ 0 จะเหลือลบ b ยกกำลังสองบวก 2 ลบ b จัดรูปสมการให้ดูง่ายขึ้นค่ะ จะเป็นลบ b ยกกำลังสองลบ b บวก 2 จัดรูปอีกค่ะ b ยกกำลังสองบวก b ลบ 2 เท่ากับ 0 เราก็จะแยกตัวประกอบนะคะ เอาไปฝั่งนี้แล้วกันเนาะ แยกตัวประกอบ นี้จะเป็น b b คูณกันได้ b ยกกำลังสอง และก็คือได้พจน์หน้า และตัวนี้จะคูณกันได้พจน์หลัง ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเป็นลบถูกไหมคะ คูณกัน ลองให้ตัวนี้แล้วกัน อ่ะ แล้วเรามาดูพจน์กลาง พจน์กลางก็ได้จากคูณไขว้ค่ะ ตัวนี้จะได้ลบ b ตัวนี้จะได้ 2b บวกกัน บวกกันได้ 1b ก็คือ b นั่นเองค่ะ โอเค เราได้ตัวประกอบออกมาแล้ว ตัวประกอบก็คือ b ลบ 1 กับ b บวก 2 เท่ากับ 0 b ลบ 1 จะเท่ากับ 0 หรือ b บวก 2 เท่ากับ 0 b จะเท่ากับ 1 หรือ b จะเท่ากับลบ 2 ค่ะ เราก็จะลองแทนค่า a และ b เข้าไปในสมการนี้ของเรานะคะ เมื่อ b เรามี 2 ตัว เราก็จะแยกกรณีออกอีกเป็นกรณีที่ b เท่ากับ 1 หรือ b เท่ากับลบ2อีกกรณีหนึ่งค่ะ กรณีแรกนะคะ แทน a เท่ากับ 0 และ b เท่ากับ 1 a ของเราก็คือ 0 ยกกำลัง 4 บวกกับ 1 ยกกำลัง 4 เท่ากับ 1 ค่ะ ทีนี้กรณีที่ 2 แทน a เท่ากับ 0 แต่แทน b เท่ากับลบ2 จะได้ 0 ยกกำลัง 4 บวกลบ2ยกกำลัง 4 เท่ากับ 16 ค่ะ แต่ว่านี่ยังไม่ใช่คำตอบนะคะ ยังไม่ใช่คำตอบของโจทย์ แต่เป็นคำตอบของสมการ เรายังเหลืออีกกรณีหนึ่งค่ะ คือกรณีที่ 2 กรณีที่ 2 นะคะ a จะเท่ากับลบ b ลบ3เราก็แทนในสมการที่ 1 ค่ะ จะได้ 2 b ลบ a a ของเราก็คือลบ b ลบ3เท่ากับวงเล็บเปิด a ของเราก็คือลบ b ลบ3กับบวก b ลบ1วงเล็บปิด คูณกับ2ลบ b โอเค แทนค่าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หาปกติเลยค่ะ กระจาย1กระจายลบเข้าไปนะคะ จะได้ 2 คูณกับ b บวก b ลบ3เท่ากับ เห็นตรงนี้ไหมคะ ลบ b กับบวก b เมื่อบวกลบกันแล้วจะได้0ก็คือไม่มีค่า เราก็จะเหลือแค่ลบ3บวก1คูณกับ2ลบ b ค่ะ วงเล็บนี้ b บวก b ก็จะได้ 2b ลบ3เท่ากับลบ3บวก1ได้ลบ2คูณกับ2ลบ b ค่ะ เราก็หาร2เข้าไปทั้งสองข้างของสมการนะคะ เราก็จะได้ 2b ลบ3เท่ากับลบ2ลบ b เราก็กระจายลบเข้าไปก่อนนะคะ ก็จะได้ 2b ลบ3เท่ากับลบ2บวก b ค่ะ เราก็จะย้าย b มาอยู่ฝั่งเดียวกันนะคะ ก็คือลบ b ไปทั้งสองข้างของสมการ จะได้ ตรงนี้จะเป็น 2b ลบ b เหลือ b ลบ3นะคะ ตรงนี้ก็จะเหลือ 0 ก็จะเหลือแค่ลบ2เดี๋ยวก่อนนะคะ ตรงนี้เรากระจายลบเข้าไป ดังนั้น จะต้องเป็นบวก3แล้วเราจะได้ค่า b เท่ากับลบ2ลบ3 b เท่ากับลบ5นั่นเองค่ะ เราก็จะแทนค่า a เท่ากับลบ b ลบ3แล้วก็ b เท่ากับลบ5เนี่ยนะคะ เข้าไปในสมการที่เราจะหาคำตอบ นั่นก็คือ a ยกกำลัง4บวก b ยกกำลัง4ค่ะแทน a เท่ากับลบ b ลบ3และ b เท่ากับลบ5ในสมการ a เท่ากับ4บวก b เท่ากับ4 b บวก a ยกกำลัง4 a ยกกำลัง4บวก b ยกกำลัง4นะคะ จะได้ a เนี่ยค่ะ เราต้องมาพิจารณาก่อน a เท่ากับลบ b ลบ3 a เท่ากับลบ b ของเราคือลบ5ลบ5ก็จะลบ3 a ของเราจึงเท่ากับ5บวก เท่ากับ5ลบ3 5ลบ3ก็จะเหลือ2ดังนั้น จะได้ a เท่ากับ2และ b เท่ากับลบ5แทนในสมการที่เราต้องการหาเลยค่ะ a ของเราคือ2ใช่ไหมคะ2ก็ยกกำลัง4บวกด้วย b ของเราคือลบ5ลบ5ก็ยกกำลัง4เท่ากับ16บวก5 5 25เพื่อความมั่นใจนะคะ25คูณ5ได้5 2 10 12 125 125คูณ5ได้625ค่ะ625นะคะจะ625บวก16จะได้641ค่ะ และนี่ก็คือคำตอบที่3ของเรานะคะ แต่โจทย์เขาบอกว่า จงหาค่าที่มากที่สุดของ a ยกกำลัง4บวกด้วย b ยกกำลัง4นะคะ จากที่เราแทนค่า a ยกกำลัง4บวก b ยกกำลัง4ทั้ง2กรณีแล้วได้3คำตอบค่ะ ก็คือ1 16 และ641ค่ะ เห็นได้ชัดเลยนะคะว่า641เป็นคำตอบหรือว่าเป็นค่าที่มากที่สุดของ a ยกกำลัง4บวก b ยกกำลัง4ค่ะ ดังนั้น624จึงเป็นคำตอบค่ะข้อที่2นะคะ จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์และฟังก์ชันค่ะ จะเป็นแพท1กุมภาพันธ์62ข้อที่26นะคะ เขาให้ตัวนี้แทนเซตของจำนวนเต็ม ถ้า f เป็นผลคูณคาร์ทีเซียนของจำนวนเต็ม เป็นฟังก์ชันโดยที่ f 5เท่ากับ16และ fn แบ่งเป็น2กรณี กรณีนี้น่าจะเป็นคี่ กรณีเป็นคู่ เมื่อ n เป็นจำนวนคี่ เมื่อ n เป็นจำนวนคู่ แล้วค่าของซิกมา 3n เท่ากับลบ3ซิกมา n เท่ากับข้อใดต่อไปนี้นะคะ เราต้องมาหาก่อนว่าซิกมา n เท่ากับเท่าไหร่เราจะให้ n เป็นจำนวนคู่ เป็นจำนวนคี่ให้ n เป็นจำนวนคี่ f 5เท่ากับ f n ลบ2บวก 2n นะคะ ใช้สมการนี้เพราะว่าลบ5เป็นคี่เนาะ จะเป็น f 5ลบ2บวก2 n ของเราคือ 5จะได้เป็น f 3บวก 10 แล้ว f 5เนี่ยค่ะ มันเท่ากับ 16 เห็นไหมคะ f 5เท่ากับ 16 แล้วจะหาค่า f 3ได้ค่ะ f 3ก็จะเท่ากับ 16ลบ10เท่ากับ 16ลบ10เท่ากับ 6 แล้วเมื่อ f 3เท่ากับ 6 f 3เท่ากับ 6 f 3จะเท่ากับ f ของ3ลบ2บวก2คูณ3เท่ากับ f 1บวก3 2 6 f 3ของเราเห็นได้ไหมคะว่า f 3เท่ากับ 6 ก็จะใส่ 6 ตรงนี้เลย เราจะหาค่า f 1ได้ค่ะ f 1เท่ากับ6ลบ6เท่ากับ 0 เมื่อ f 1เท่ากับ 0แล้วก็หาต่อนะคะ เป็น f 1 f 1เป็นคี่ก็จะใช้เป็น f n ของเราคือ1ลบ2บวก 2n n ของเราก็คือ 1เท่ากับ f ลบ1บวก2 1เป็น 2แน่นอนค่ะ f 1ของเราก็คือ 0 นั่นเองเนาะจะได้ f ลบ1เท่ากับ0ลบ2เท่ากับลบ2เราก็แทนต่อเลยค่ะ f ลบ1เป็นจำนวนคี่แล้วก็ใช้สูตรตัวนี้ จะเป็น f n n ของเราก็คือลบ1ลบ2บวก 2n ของเราก็คือลบ1จะได้เท่ากับ f ลบ3บวกลบ2 f ลบ1ของเราก็คือลบ2นั่นเองค่ะเราจะได้ f ลบ3เท่ากับลบ2ลบบวกบวกกับลบเป็นลบย้ายไปฝั่งนี้เป็นบวกก็จะเป็นบวก2 f ลบ3เท่ากับ0 โอเค อันนี้ในกรณีที่ n เป็นจำนวนคี่นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกรณีที่ n เป็นจำนวนคู่นะคะ เราก็จะได้ f 2แทน n เป็น2นะคะ เท่ากับ f 2บวก1เราจะใช้ตามนี้เลยนะคะ2ก็คือ n บวก1วงเล็บปิดลบ2เท่ากับ f 2เท่ากับ f 2บวก1เป็น3ลบ2 f 2เท่ากับเห็น f 3ตรงนี้นะคะ f 3ตรงนี้จะเท่ากับ6เพราะฉะนั้นเราจะแทน f 3ตรงนี้ค่ะ เป็น6ลบ2 f 2ก็จะเท่ากับ4ทีนี้เราจะมาหา f 0นะคะเดี๋ยว f 0 f 0เท่ากับ f n ของเราคือ0บวก1ลบ0โอเคได้ f 0เท่ากับ0บวก1เป็น1เนาะลบ0 f 0ของเราก็จะเท่ากับ f 1บวก f 1ลบ0 f 1ของเราเป็นอะไรคะเป็น0เพราะฉะนั้นเราจะแทน f 1เป็น0ลบ0 f 0ของเราก็เลยได้0ค่ะ ทีนี้เหลือ f ลบ2จะแทน n เป็นลบ2นะคะ ก็จะได้ f วงเล็บเปิดลบ2บวก1ลบ0นะคะอ๋อตัวนี้ต้องเป็น n ของเราต้องเป็น2ก็จะเป็น n ของเราเป็นลบ2ก็จะใส่ลบ2ไปตามนี้เลยนะคะ แล้ว f ของเรา f ลบ2ของเราก็จะเท่ากับ f ลบ2บวก1ได้ลบ2ลบ2บวก1ได้ลบ1บวก2 f ลบ1ของเรา f ลบ1ของเราอยู่ตรงนี้ค่ะ f ลบ1ของเราก็คือลบ2ค่ะเราก็แทนลบ2เข้าไปใน f ลบ1ตรงนี้ f ลบ1จะแทนว่าเป็นลบ2ตรงนี้เป็นบวก2 f ลบ2ของเราจะเท่ากับ0นั่นเองค่ะเราจะได้ซิกมา3ห้อย n เท่ากับลบ3ก็คือเราจะหา n ก่อน n ของเราก็คือ f ลบ3บวก f ลบ2บวก f ลบ1บวก f 0บวก f 1บวกไปจนถึง f ลบจนถึง f 3เลยค่ะบวก f 1บวก f 2บวก f 3จะเท่ากับ f 3ของเราคืออะไรคะ f 3ของเราก็คือ0 แล้วก็เขียน 0 บวก f 2ของเรานะคะ f ลบ2ของเรา f ลบ2ของเราก็คือ 0 เหมือนกัน เราก็จะเขียน 0 บวกกับ f ลบ1ค่ะ f ลบ1 f ลบ1ของเราเป็นลบ2นะคะ บวกกับ f 0 f 0ของเราเป็น 0 นะคะ บวกกับ f 1 f 1ของเราอยู่ไหน f 1อยู่นี่ f 1เป็น 0 แล้วก็แทนเป็น 0 บวกกับ f 2นะคะ f 2ตรงนี้ของเราเป็นอะไร เป็น 4 ค่ะ บวกกับ f 3 f 3ของเราเป็น 6 นะคะ ก็บวกใส่บวก 6 เข้าไปคำตอบก็คือ 0 บวก 0 ได้ 0 บวกกับลบ2ลบ2ลบ2บวก 4 ได้ลบ2บวก 4 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 2ก็บวก 2 เข้าไปเป็น 8 A N S ดังนั้นคำตอบของ F n ก็คือ 8 ค่ะ